เอาวันนี้จะมาบอกวิธีเปิดปิดเสียงก่อนสตาร์ทเครื่องของ HONDA GIORNO นะครับแล้วก็ HONDA Lead นะครับหรือรถของ Honda นะครับ เวลาจะเปิดนะครับปกตินะครับรถ ของท่านก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ นะมันจะมีเสียงตี๊ดๆนะครับพอดีไปเจอคลิปของน้องคนหนึ่งมานะครับ บอกว่า รถผมเพิ่งซื้อมา3 เดือนนะครับ เวลา จะสตาร์ทเครื่องอะ เสียงติ๊ดๆมันหายไปไหนนะครับ ปกติมันจะดังติ๊ดๆนะฮะก่อนจะสตาร์ทหรือว่าดับเครื่องนะครับ ที่จริงนะครับเสียงนี้มันปิดได้นะครับ น้องเขาอาจจะไปโดนปุ่มสำหรับการปิดเปิดเสียงนะครับวันนี้จะมาบอกว่า ถ้าจะให้มันดังหรือว่าจะให้มันเงียบต้องทำยังไงนะครับ อาจจะให้ฟังเสียงปกติก่อนนะครับ นี่เห็นไหมมันจะเสียงติ๊ดๆนะครับ ถ้าเราจะให้มันดับนะครับ จะให้ไม่มีเสียงนะครับ ปิดรีโมทก่อนนะครับ กดแช่นะครับ นี่เปลี่ยนเป็นสีแดงปล่อยนะครับ แล้วกดข้างล่างหนึ่งครั้ง ข้างบนหนึ่งครั้งนะครับ ดูนะ ข้างล่างหนึ่งครั้ง ข้างบนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เปิดรีโมทใหม่นะครับ นะครับ ทีนี้มาฟังนะครับ เห็นไหมฮะไม่มีเสียงแล้วนะครับ นี่นะครับ น้องเขาอาจจะไปโดนปุ่มนี้นะครับหลังจาก ไม่ใช้งานรถแล้วนะครับ ปิดรีโมทนะครับ แล้วก็ไปโดนปุ่มนี้เข้าให้นะครับเสียงมาเลยหายนะครับ นี่นะ เห็นไหมไม่มีเสียงแล้วนะครับ ถ้าจะให้กลับมามีเสียงก็ทำเหมือนเดิมครับ ปิดรีโมทนะครับ แล้วก็กดล่างหนึ่งครั้ง บนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เปิดรีโมทใหม่นะครับ นี่นะเอามาฟังอีกทีนะครับ นี่นะ เสียงติดๆมันก็จะกลับมานะครับนะบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับ บางคนก็บอกว่า เปิดก็ดีนะครับ ระบบมันเต็มดีนะครับ เท่ดีนะครับ บางคนก็ ไม่ชอบนะครับ อย่างผมก็ปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันเนี่ยเวลาปิดเราปิดล็อกคอมันก็จะร้อง เวลาจะสตาร์ทมันก็ร้องนะครับ นี่นะครับ คือการใช้ วิธีเปิดปิดเสียง ก่อนจะสตาร์ทหรือว่าดับเครื่องนะครับ